ทำไมเบนซ์ e coupe มือสองราคาถูกเพียงแค่ ห้าแสน ก็มี หลายคนอยากรู้ และหลายคนก็อยากจะรู้ในเชิงลึกต่อไปว่า ราคาถูกๆแบบนี้มันมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ ค่าซ่อมแพงหรือไม่ ถ้าวันนี้คุณอยากรู้ คุณดูคลิปนี้ให้จบ คุณจะพบกับคำตอบ และคุณจะไม่โง่ในการเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองอีกต่อไป ผม WIN CARS ไปศึกษาหาความรู้มากว่า ห้า ปี จะเอาความลับของเบนซ์มือสองมาเล่าให้คุณฟัง และนี่ก็คือตัวอย่างของรถเบนซ์ e coupe ที่ผลิตในช่วงปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบสอง เขาเรียกว่ารหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด คันนี้นะเป็นรุ่น e สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี ซึ่งใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง Evo สองร้อยสี่ แรงม้า สิ่งที่มันถูกก็คือจากป้ายแดงราคา ห้า ล้าน วันนี้เหลือประมาณ ห้าแสน หกแสน นะ หลายๆคันเนี่ยมันจะมีปัญหายังไม่เปลี่ยนเฟือง camshaft หรือว่าเฟือง advance หน้าตาเป็นแบบนี้ จะมีอยู่ด้วยกันอยู่ สอง ตัวนั่นก็คือฝั่ง ไอ ดี และเสีย และไอเสียมันจะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมมันจะอยู่ตรงที่มือผมชี้เนี่ยเนี่ยฝั่ง ไอ ดี อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งไอเสียอยู่ตรงนี้ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่เสียแล้วนะ สองตัวนี้เนี่ยราคา ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท ต่อมาหม้อพักน้ำเนี่ยถูกๆก็ประมาณ สามพัน สี่พัน ต่อมาก็เป็นกล่อง อี ซี ยู กล่อง อี ซี ยู ตรงที่มือผมชี้เนี่ยถ้ามันซ่อมไม่ได้ประมาณ ห้าหมื่น บาท ปั๊ม เอ บี เอส ถ้ามันเสียประมาณ ห้าหมื่น สายพานประมาณ สามพัน สามพัน บวกลบ หม้อน้ำประมาณ หมื่นห้าพัน พัดลมหม้อน้ำประมาณ หนึ่งหมื่น คอมแอร์ คอมแอร์ประมาณ สองหมื่น ไดชาร์จก็ประมาณ สองหมื่น ลูกลอกก็ประมาณตัวละพันกว่าบาท ปั๊มน้ำวาล์วน้ำก็ประมาณหมื่นกว่าบาท ท่อน้ำข้างเครื่อง ทั้งหมดก็ประมาณหมื่นกว่าบาท เทอร์โบ ถ้าซ่อมก็ประมาณหมื่นกว่าบาท ไฟใหญ่หรือว่าไฟหน้าเนี่ยก็ข้างละประมาณ ห้าหมื่น สองข้างก็ร่วมแสน ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยมันมีทั้งตัวที่เสียและตัวที่ใช้งานได้นะ เห็นไหมโคมไฟเนี่ยเห็นแบบนี้ไฟสีตา เป็นไฟโปรเจคเตอร์ไบซีนอน แบตเตอรี่ ห้าพัน ถึง หกพัน ถ้าเบิกศูนย์ก็ประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น เป็นอย่างไรบ้าง ในส่วนของ อ่าออยเกียร์อีกฮะอ่าออยเครื่องออยเกียร์อีก ตรงนี้ ฐานกรองน้ำมันเครื่อง ก็ประมาณ เกือบเกือบ สองหมื่น ปั๊มแรงดันสูงประมาณ สามหมื่น ออยเกียร์ตรงนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาท ในส่วนของหมวดของเครื่องยนต์เนี่ย เตรียมไว้เลย ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นะหมวดเครื่องยนต์เนี่ย ต่อมาเป็นหมวดความสวยงาม ก็คือการทำสี ทำสีชิ้นละ ห้าพัน ถ้าทำสีรอบคันก็เตรียมไว้เลยครึ่งแสนทำสปาทำสปาแบบนี้นะก็ประมาณ สามหมื่น ทำสปาแบบนี้เนี่ยประมาณ สามหมื่น แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นหลังคาแก้ว หลังคาแก้ว ถ้ามันลั่น มันมีเสียงดัง น้ำรั่วซึมก็เตรียมไว้เลยประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อมาเป็นภายใน ถ้าเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนเบาะหนังเปลี่ยนแผงข้างทำปุ่มปุ่มเนี่ย ปุ่มละห้าร้อยบาท เนี่ยปุ่มเนี่ย ปุ่มละประมาณห้าร้อยบาท ถุงลม ที่เป็นเบาะนวดเนี่ย ประมาณ ประมาณ สี่หมื่น บาท หลังคาบวมประมาณ หนึ่งหมื่น หลังคาบวมคือแผ่นหลังคานะมันจะตกท้องช้างที่เสา A คู่หน้าแล้วก็ เสาสี่คู่หลัง เปลี่ยนเบาะหนังทั้งคันก็เตรียมไว้เลย สี่หมื่น แล้วถ้าหากว่า เกียร์สลิป อ่ะอันนี้เป็นเกียร์ห้า speed นะ เกียร์สลิป หรือว่าเกียร์หน่วงก็เตรียมไว้เลยประมาณในส่วนของเพจเกียร์เนี่ยประมาณสัก ห้าหมื่น ช่วงล่าง เป็น multi-link มันจะมีบูช ที่เป็น มีบูชมีเหล็กกันโคลงมี ปีกนกที่เป็นอลูมิเนียม ก็เตรียมไว้เลย หกหมื่น บาททั้งแพหน้าทั้งแพหลัง ถ้าเขายังไม่ได้ซ่อมมานะ เตรียมไว้เลย หกหมื่น บาท จานเบรก เตรียมไว้เลย จานละ ห้าพัน สี่จานก็ สองหมื่น ผ้าเบรกก็ประมาณ คู่หน้าเนี่ย ห้าพัน คู่หลัง ห้าพัน ผู้ผ้าเบรกประมาณ หนึ่งหมื่น เซ็นเซอร์เบรกก็ประมาณ สี่พัน โช้ค ส่วนนี้เป็นโช้คอัพแก๊สนะ ก็ คู่หน้าคู่หลังก็เตรียมไว้ประมาณ สามหมื่น แร็ก ถ้าแร็กมันซ่อมได้นะก็ประมาณหมื่นกลางๆ ติดฟิล์มรอบคัน ประมาณหมื่นห้า ติดฟิล์มไหม เอามาดูไฟท้ายทีนี้ ไฟท้ายก็ประมาณหมื่นห้าถ้ามันแตกนะ ตัวอักษรโลโก้พวกนี้ ตัวละห้าร้อยหกร้อย ไฟท้ายไฟเบรกดวงที่สามก็ประมาณ ห้าพันถึงเจ็ดพัน คันนี้เติมน้ำมันเบนซินเก้าสิบห้า น้ำมันเบนซินเก้าสิบห้าก็ ราคา ค่อนข้างสูงนะลิตรก็สี่สิบบวกบวก เป็นยังไงบ้าง เริ่มรู้หรือยังว่า ทำไมราคารถมันเริ่ม ถูกลงเห็นในปุ่ม ฝั่งนี้มีสองปุ่มปุ่ม ล็อกกับปุ่มปลดล็อก แล้วก็บางคันเนี่ย ลอกหมดเลยปุ่มเนี่ยรวม รถนะเกือบเกือบสามสิบปุ่ม เนี่ยพวงมาลัยอันนี้ เอ็ม จี หุ้มหนัง มี paddle shift ด้วยเกียร์อัตโนมัติห้า speed แต่มี paddle shift นะสำหรับ e-coupe เนี่ย มันหล่อมันเท่ตรงนี้แต่มัน ก็มาพร้อมกับ ค่าซ่อมแพงนั่นเอง เอาง่ายๆ สิ่งที่ทุกคนจะเจอนะ เจอในทุกคัน หม้อพักน้ำ เฟืองแคมชาร์ป เจอทุกคน เจอทุกคันกล่อง อี ซี ยู เจอทุกคนเจอทุกคันขึ้นอยู่กับว่าจะเจอเวลาไหน และทั้งหมดนี้ ก็ยังไม่รวมในส่วนของ อ่ะผมจะพูดต่อในส่วนของ ของเหลว น้ำมันเครื่อง ประมาณหกลิตร ลิตรละหกร้อยบาท ใส่กล่องก็ประมาณ หนึ่งพัน บวกลบเอาเป็นว่า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งหนึ่งเนี่ย สี่พัน ถึง ห้าพัน น้ำมันเกียร์ประมาณสิบลิตร ลิตรละประมาณ เจ็ดร้อยบาทรวมกรองเกียร์ยางอ่างเกียร์ ก็อยู่ที่ประมาณหมื่นบวกลบน้ำมันเฟืองท้าย หนึ่งจุดห้า ลิตรก็ประมาณ สองพัน น้ำมันเบรกประมาณ หนึ่งพัน น้ำมันพวงมาลัย power ประมาณ หนึ่งพัน reset ของเหลวใหม่ทั้งระบบประมาณ สองหมื่น กลางๆ ภาษีประจำปี ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทพรบ หกร้อยสี่สิบห้า บาทประกันประเภทสามก็ประมาณ สามพัน บาทถ้าเป็นประกันสองบวกก็ประมาณหมื่นต้นๆ หมื่นสอง หมื่นสาม อัตราสิ้นเปลืองอ่ะบอกอัตราสิ้นเปลืองหลายคนอยากจะรู้ว่าประหยัดน้ำมันไหม ขับในเมืองรถติดๆมี แปด โล เก้า โลลิตรก็เคย ผมก็เคยขับ แล้วถ้าขับทางไกลนะ สิบสอง โล สิบสาม โล สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร เป็นไปได้ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร จากป้ายแดง ห้า ล้าน วันนี้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าแสน กว่าๆ นี่คือราคาที่เขาขายกัน แต่ยังไม่ได้ทำสปา ยังไม่ได้ซ่อม ยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้ทำให้รถพร้อมใช้ ซื้อไปแล้วมันมีโอกาส เครื่องเสียเกียร์พังชุดหลวมมีโอกาสกินข้าวลิงสูงมาก ถ้าคุณไม่ซ่อมก่อนเสียนะ ย้ำถ้าคุณไม่ซ่อมก่อนเสีย แล้วจะซื้อขนาดไหน ถึงจะ มั่นใจแล้วก็ไม่กินข้าวลิง ซื้อรถสวย เลขไมล์น้อย รถที่ดูแลมีประวัติศูนย์ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ถ้าเป็นไปได้ เลขไมล์ยิ่งน้อยยิ่งดี หลักหมื่นยิ่งดี พอซื้อแล้วก็เอามาตรวจเช็คในส่วนของของเหลว ระบบการรั่วซึม โดยเฉพาะส่วนของเครื่องยนต์ และเกียร์ ทำเครื่องยนต์และเกียร์ให้เรียบร้อยก่อน ถ้าไม่มีเงินช่วงล่างหลวมก็ค่อย แก้ไขตอนหลัง เก็บไว้เลย เก็บในส่วนของเครื่องยนต์ นะครับ ประมาณ ที่ผมพูดมาเนี่ย ระบบการรั่วซึมของน้ำ ปั๊มน้ำ วาล์วน้ำ ท่อน้ำข้างเครื่อง เฟืองแคมชาร์ฟเนี่ย ทำพวกนี้ก่อน รับรองว่าคุณก็จะมีความสุข ส่วนการสปาความสวยงามก็เก็บไว้ภายหลังถ้าไม่มีตังค์ ในส่วนนี้ก็เก็บไว้ประมาณแสนหนึ่ง ซื้ออาจจะ สวยๆหน่อย เล่นรถสวยๆก็อาจจะหกแสนกลางๆ ห้าแสนกลางๆ ส่วนใหญ่รถมัน มันค่อนข้างที่จะเลขไมล์เยอะ เลขไมล์อาจจะสองแสนขึ้นไป ใช้หลายมือ ดูแลไม่ค่อยดี รถค่อนข้างโทรม แต่ถ้ารถหกแสนขึ้นไปเนี่ย หกแสนกลาง หรือว่าหกแสนปลายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะราคาดี ซื้อมาก็ได้ปันน้อย แล้วก็หาอู่ที่เชี่ยวชาญ หาอู่เก่งๆ หาอู่เฉพาะทางเบนซ์เขาเก่งเบนซ์อ่าแนะนำให้เป็นอู่ที่เก่งๆนะ จะได้จบ ซื้อ อ่าสวยๆที่ผมบอก แล้วก็เตรียมงบซ่อมประมาณสัก สามแสน ก็น่าจะจบ รวมทั้งหมด แปดแสนถึงเก้าแสน บาท รับรองว่า จบสวย หรือเอากลมๆ งบ หนึ่งล้านบาท และนี่แหละครับคือ ทำไมเบนซ์ e coupe ราคาจาก ห้า ล้านเหลือเพียงแค่ ห้าแสน กว่าๆเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า คุณจะได้ดูแลรักษา คุณจะได้ซ่อมบำรุง หลายแสนบาทนั่นเอง ถ้าคุณรู้แล้ว ถ้าคุณ รับได้ ถ้าคุณชอบ ถ้าคุณ หลงไหล ถ้าคุณ เป็นรถในฝันของคุณแล้วคุณมีเงิน มีเวลา คุณมีรถสำรองใช้ คุณอยากจะมีความสุขกับมัน คุณปั้นมันดีๆนะ มันได้มากกว่าที่จ่ายแน่นอน เขาถึงบอกว่า รถเบนซ์ของดีราคาถูก เพราะถ้าหากว่าเราปั้นรถเนี่ย สามแสนเนี่ยบอกเลยครับว่าสภาพรถนั้นระดับ แปดสิบถึงแปดสิบห้า คะแนน ใกล้เคียงกับรถใหม่ป้ายแดงมาก ด้วยความปรารถนาดีจาก WIN CARS